สวัสดีค่ะนุชค่ะจากช่อง Love Novel Channel by นุชหลายคนคงทราบแล้วว่าช่องของนุชเป็นช่องเกี่ยวกับนิยายเสียง ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงในรูปแบบของนิยายเสียง ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Love Novel Channel by นุชและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่นุชลงคลิปใหม่ๆ นุชลงคลิปนิยายเสียงจบไปหลายเรื่องแล้วค่ะ มีเรื่องอะไรบ้าง คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พร้อมจะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรักโรแมนติกโรมานซ์เรื่องหัวใจต้องมนตรา EP 14 กันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อกวินพาเมธาวีเดินทางมาถึงที่บริษัท ชายหนุ่มเอ่ยทักทายวิริยาเลขาของเพื่อน สวัสดีครับคุณวี ผมเอาเลขามาส่ง ในพัดอยู่ใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะคุณวิน เจ้านายอยู่ข้างในค่ะกำลังหงุดหงิดเลย ใครก็เข้าหน้าไม่ติด ทำไมล่ะครับ กวินถามด้วยความสงสัย ก็รอคุณตะวันอยู่นะสิคะ สั่งไว้ว่าถ้ามาถึงเมื่อไหร่ให้รีบเข้าไปพบทันที อะไรจะใจร้อนขนาดนั้น จริงๆค่ะ ขนาดเมื่อเช้ามีประชุมสำคัญ แต่เจ้านายอารมณ์ไม่ดี แม้แต่ในที่ประชุมยังขยาดกันเลยค่ะ ตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้สาเหตุ จนกระทั่งเจ้านายถามว่าคุณตะวันมาหรือยัง เกือบจะทุก10 นาที งั้นตะวันขอตัวเข้าไปพบเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวครับคุณตะวัน ผมว่าเราเข้าไปพร้อมกันดีกว่า พร้อมหรือยังคะ พร้อมค่ะ ทำไมคุณถึงถามฉันแบบนี้คะ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อ ก็ได้ยินเสียงหงุดหงิดของปิยพัฒน์ดังมาจากเครื่องโทรศัพท์ติดต่อภายใน ตะวันมาทำงานหรือยังครับคุณวี แต่เมธาวีเป็นคนตอบเขาด้วยตัวเอง มาแล้วค่ะ ฉันจะเข้าไปพบคุณเดี๋ยวนี้ พูดจบก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของเขาพร้อมกับกวิน เมื่อปิยพัฒน์เห็นเมธาวี ก็รีบถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด งานที่ผมให้คุณทำอยู่ที่ไหน เช้านี้ทำไมผมไม่เห็นมันวางอยู่บนโต๊ะ จริงด้วย ฉันลืมไปเลย จะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละ พอหญิงสาวเดินออกไป ปิยพัฒน์ก็หันมาทักเพื่อนรักของตัวเอง นายมานานแล้วเหรอวิน ฉันมาพร้อมกับตะวันของนายนั่นแหละ แล้วนายหงุดหงิดอารมณ์เสียเรื่องอะไรตั้งแต่เช้าแบบนี้ เช้าที่ไหนกัน นี่มัน10:30เข้าไปแล้ว นายว่ายังเช้าอีกเหรอ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมนายถึงมาพร้อมกับตะวัน ฉันกับขวัญไปที่บ้านของฟ้า แล้วก็เจอตะวันอยู่ที่นั่นด้วย เธอไปถามพี่สาวของเธอ เกี่ยวกับเรื่องข่าวที่เห็นทางโทรทัศน์ ฉันก็เลยพาตัวมาส่งนายที่นี่ ทำไม แค่เลขาสาวสวยไม่อยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง ทำให้นายหงุดหงิดงุนง่านได้ถึงขนาดใครก็เข้าหน้าไม่ติดเลยเหรอ ช่างเถอะไหนๆก็มาถึงแล้ว ว่าแต่นายไปทำอะไรที่นั่นแต่เช้า แล้วตอนนี้ขวัญอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านของฟ้า เดี๋ยวตอนเย็นฉันถึงจะแวะไปรับ แล้วกวินก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนรักฟัง นายคิดยังไงกับคุณฟ้ากันแน่ คงจะไม่บอกฉันหรอกนะว่านายรักคุณฟ้า มันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่ฉันก็ยอมรับนะว่าฉันสนใจเธอ เหมือนที่นายสนใจตะวัน และการที่ฉันต้องพูดออกไปว่าฉันกับฟ้ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นั้น ก็เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันพาไป อีกอย่างฉันก็ไม่เดือดร้อนอะไรที่พูดออกไปแบบนั้น เพราะฉันก็ชอบเธออยู่ไม่น้อย สรุปว่าเราสองคนจะเหมาสองพี่น้องตระกูลนี้มาไว้ซะเองว่างั้นเถอะ ยังไม่ทันที่กวินจะได้ตอบอะไร ตะวันก็หอบแฟ้มงานเข้ามาในห้อง นี่งานที่นายต้องการ เดี๋ยวก่อนตะวัน อย่าเพิ่งไป ผมจำได้นะว่าเมื่อวานผมสั่งงานให้คุณทำมากกว่านี้ และทำไมผมได้มาแค่นี้ ก็งานที่นายสั่งให้ฉันทำมันเยอะมาก แล้วฉันจะทำเสร็จทันได้ยังไง และถ้านายไม่ใช่คนความจำเสื่อมหรือเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็ นายจะต้องจำได้สิว่าเมื่อคืน นายเป็นคนบอกฉันเองว่าให้ฉันกลับบ้าน ทั้งที่ฉันยืนยันว่ายังทำงานไม่เสร็จ ทีนี้จำได้หรือยัง เมธาวีลอยหน้าลอยตาพูดกับปิยพัฒน์ ก็รีบออกไปทำให้เสร็จซะสิ มายืนพล่ามอะไรอยู่ตรงนี้ เชอะ ไปก็ได้ พูดยังกับว่าฉันอยากที่จะเห็นหน้าของนายนั่นแหละ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าฉันเบื่อหน้านายเต็มทนแล้ว พูดจบก็เดินออกจากห้องทำงานไป ทิ้งให้กวินอยู่ตามลำพังกับปิยพัฒน์ กวินเอ่ยปากถามเพื่อนถึงสิ่งที่เขาสงสัย ฉันว่าจะถามนายตั้งแต่แรกแล้วว่าหน้าผากของนายไปโดนอะไรมา แผลนี้น่ะเหรอ ก็เป็นฝีมือของเจ้าหล่อนนั่นแหละ อะไรนะ นายไปทำอะไรเธอเขาล่ะ ถึงได้โดนเธอจัดการซะขนาดนี้ ถ้าฉันทำแล้วโดนจะไม่ว่าเลย แต่นี่ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนี่สิ มันน่าเจ็บใจจริงๆ แล้วเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนให้กวินฟัง กวินหัวเราะงอหายที่เพื่อนรักของเขาเจอดีเข้าจนได้ ตะวันของนายนี่ก็บู๊ไม่เลวเหมือนกันนะ ว่าแต่นายสั่งงานอะไรให้เธอทำเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ถ้านายจะรีบใช้หรือว่าต้องการด่วน ทำไมไม่มอบหมายคุณวีทำ มันไม่ด่วนอะไรหรอก ฉันก็แค่อยากแกล้งคนอวดดีก็เท่านั้น กวินหัวเราะเมื่อได้ยินคำตอบ นายทำอะไรเป็นเด็กไปได้ เห็นทีฉันจะต้องกลับก่อน เพราะต้องไปทำงานเหมือนกัน เดี๋ยวตอนเย็นจะต้องไปรับขวัญที่บ้านของฟ้าอีก โอเค ฉันฝากนายบอกขวัญด้วยละกัน ว่าพี่พัดคิดถึง ให้แวะไปที่บ้านบ้าง น้องจะเป็นผู้หญิงนะเว้ย จะให้ไปมาหาสู่บ้านผู้ชายก่อนได้ยังไง เฮ้ย ฉันไม่สนน้องสาวของนายหรอก ขวัญยังเด็กเกินไป อีกอย่างฉันเห็นเขามาตั้งแต่เล็ก ถ้าเป็นพี่ตะวันของยีขวัญก็ว่าไปอย่าง แบบนั้นน่าสนุกกว่าตั้งเยอะ ฉันไปก่อนละกัน แล้วจะโทรมาคุย ถ้าฉันว่างจะไปหานายที่ผับ จะได้กินเหล้าด้วยกัน ได้เลย กวินพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะเดินออกไป เมธาวีนั่งทำงานโดยไม่ยอมลงไปกินอาหารกลางวัน ถึงแม้ว่าวีรยาจะพูดยังไงก็ตาม แต่หญิงสาวก็ยังยืนยันว่าจะนั่งทำงานต่อให้เสร็จ วีรยาไม่เซ้าซี้บอกแต่เพียงว่าจะซื้อแซนด์วิชขึ้นมาฝากเธอ ปิยพัฒน์ออกไปกินอาหารกลางวันข้างนอก โดยไม่ใส่ใจหญิงสาวที่ยังคงนั่งทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาพักกลางวันแล้วก็ตาม เขาเดินผ่านโต๊ะทำงานของเธอ โดยที่ไม่ได้มองมาด้วยซ้ำ เมธาวีนั่งทำงานต่อไปทั้งที่รู้สึกปวดหัวและรู้สึกหนาว แม้ว่าเธอจะใส่เสื้อสูทแล้วก็ตาม สงสัยจะเป็นไข้ แต่ก็ยังคงนั่งทำงานต่อจนเสร็จ ปิยพัฒน์กลับเข้ามาที่บริษัทอีกครั้งในตอนบ่าย เมธาวีเอางานที่เขาสั่งให้ทำจนเสร็จเข้าไปให้เขา แล้วก็ได้ยินเขาสั่งกำชับวีรยาว่า ถ้าเจสสิก้ามาขอพบเขา ก็ให้บอกไปว่าเขาไม่อยู่ วันนี้จะไม่เข้าบริษัท หรือเหตุผลอะไรก็ได้ให้วีรยาจัดการไปได้เลย จะใช้วิธีไหนก็ตามใจ แต่อย่าให้เจสสิก้าเข้ามารบกวนเวลาการทำงานของเขาเป็นเด็ดขาด เลขาของเขาตอบรับคำสั่งของเจ้านาย ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป งานที่นายต้องการฉันทำเสร็จหมดแล้ว นายมีอะไรที่จะสั่งให้ฉันทำอีกไหม ถ้ามีก็รีบเอามาซะ ฉันจะได้รีบทำให้เสร็จ ตอนนี้ยังไม่มี แต่ว่าผมไม่ต้องการที่จะได้ยินคุณเรียกผมว่านายอย่างนั้นนายอย่างนี้ เพราะผมมีชื่อคุณเรียก ถ้าคุณไม่อยากที่จะเรียกผมว่าบอส คุณจะเรียกผมว่าพี่พัดก็ได้ ผมอนุญาตให้คุณเรียกได้ แต่หญิงสาวเชิดหน้าตอบกลับไปว่า ฉันไม่เคยมีพี่ชาย ผมรู้ว่าคุณมีแต่พี่สาว แต่ว่าที่ผมให้เรียกพี่ เพราะว่าผมแก่กว่าคุณอย่างน้อยก็2 ปี ฉันไม่ชินที่จะเรียกนายแบบนั้น ผมสั่งให้คุณเรียก คุณก็เรียกสิ พูดท่านั้นท่านี้อยู่ได้น่ารำคาญจริง มีเลขาที่ไหนบ้างที่เขาเรียกเจ้านายสุดหล่ออย่างที่คุณเรียกผม และถ้าคุณยังขืนดื้อเรียกผมแบบเดิมอยู่อีกแล้วก็ อย่าหาว่าผมไม่เตือน เพราะผมจะลงโทษคุณด้วยการจูบ อยากจะลองดูก็ได้นะ ผมรับรอง ผมพูดจริงทำจริงเสมอ แต่ว่าฉันไม่ชินที่จะเรียกคุณว่าพี่ ฉันขอเรียกคุณพัดแทนแล้วกัน เรียกคุณพัดก็ได้ผมตามใจคุณอยู่แล้ว หรือจะเรียกผมว่าที่รักก็ได้นะสำหรับคุณ ผมอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ หมดธุระของนาย เอ้ย ของคุณแล้วใช่ไหม งั้นฉันขอตัวออกไปทำงานต่อก่อนนะ พอเธอเดินออกจากห้องทำงานของชายหนุ่ม วีรยาบอกกับหญิงสาวว่าจะไปแผนกบัญชี และถ้ามีใครมาติดต่องานช่วงที่เธอไม่อยู่ ก็ให้เมธาวีรับเรื่องแทนไปก่อน หญิงสาวรับปากจะดูแลทางนี้แทนเอง หลังจากที่วีรยาคล้อยหลังไปไม่นาน ก็มีผู้หญิงแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดมาขอพบปิยพัฒน์เธอเดินมาเคาะที่หน้าโต๊ะทำงาน พร้อมกับถามด้วยเสียงทรงอำนาจ คุณปิยพัฒน์อยู่ใช่ไหม ฉันจะเข้าไปพบเขา คุณนัดไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าคะ เปล่า คนอย่างฉันไม่จำเป็นต้องนัดก็พบเขาได้ แต่ว่าฉันจะต้องแจ้งให้เจ้านายทราบก่อนค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ฉันจะได้แจ้งเจ้านายได้ถูก นี่หล่อนคงจะเป็นเลขาใหม่ละสิ ถึงได้ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร มีดีเรื่อง แล้ววิรยาไปไหน ทำไมถึงได้ปล่อยให้เลขากระจอกกระจอกอย่างเธอมาทำหน้าที่แทน ตกลงคุณจะบอกดิฉันได้หรือยังคะว่าคุณชื่ออะไร ดิฉันจะได้เรียนเจ้านายได้ถูก ฉันชื่อเจสสิก้า เป็นแฟนเจ้านายของเธอ หัดจำเอาไว้ซะด้วย เป็นอย่างที่ตะวันคิดเอาไว้จริงๆ ว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขาไม่ต้องการพบ ถึงขนาดสั่งห้ามไม่ให้ปล่อยเข้าไปรบกวน ดีล่ะ ฉันหาวิธีแก้เผ็ดนายได้แล้ว จากนั้นตะวันก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะโทรแจ้งให้เขาทราบก่อนว่าคุณเจสสิก้าต้องการจะพบเขา แต่ว่าเธอผู้นั้นกลับเปิดประตูห้องเข้าไปภายในซะก่อน ซึ่งมันตรงกับความต้องการของเธอพอดี เมธาวีแกล้งทำเป็นวิ่งตามไปพร้อมกับชี้แจงเขา บอสคะ ฉันพยายามบอกเธอแล้วนะคะ ว่าต้องแจ้งให้บอสทราบก่อนที่เธอจะเข้ามาพบ แต่เธอไม่ยอมฟัง รีบผุนผันเข้ามาเลย ปิยพัฒน์มองหญิงสาวด้วยสายตาอาฆาตแค้น แต่เธอมองเขากลับไปด้วยดวงตาใสซื่อ เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไร เจสสิก้าก็เดินเข้าไปกอดเขาเอาไว้ แล้วก็จูบเขาเป็นพลวันต่อหน้าเมธาวี ทำให้เขาต้องห้ามปรามเธอ เจสสิก้า ผมกำลังยุ่ง คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่า ถ้าเจสไม่มีธุระอะไรกับคุณก็มาหาคุณไม่ได้งั้นเหรอคะ เธอต่อว่าชายหนุ่ม ก่อนจะหันไปเห็นแม่เลขาตัวดี ยังยืนเซ่อซ่าอยู่ในห้อง จึงหันไปตวาด หมดหน้าที่ของหล่อนแล้วทำไมไม่ออกไปอีก มายืนเซ่ออยู่ได้ ออกไปสิ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งฉันนะคะ คนที่จะสั่งฉันได้ มีเจ้านายของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น ตายแล้วพัดคะ คุณดูลูกน้องของคุณนะคะ กล้าดียังไงมาพูดจากับเจสแบบนี้ คุณต้องจัดการสั่งสอนแม่นี่ให้เจสนะคะ คุณต้องไล่มันออกไป ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกเจส ตะวันเขาทำงานตามหน้าที่ของเขา และผมก็ไม่เห็นว่าเขาทำผิดอะไร อะไรนะคะ การที่แม่เลขาตัวดีของคุณมาพูดจาอวดดีกับเจสแบบนี้ คุณยังว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดอีกเหรอคะ แล้วเธอก็หันไปเล่นงานเลขาตัวแสบของเขาทันที นี่หล่อนกล้าดียังไง ถึงได้มาพูดจาอวดดีกับฉัน ซึ่งเป็นแฟนเจ้านายของหล่อนแบบนี้ ฉันจะไปทราบได้ไงกันคะว่าคุณเป็นแฟนของเจ้านายฉันจริงหรือเปล่า หรือว่าทึกทักกันไปเอง โดยที่เจ้านายดิฉันเขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วย วันวันหนึ่งก็มีคนมากล่าวอ้างว่าเป็นแฟนของเจ้านายของดิฉัน แบบที่คุณทำไม่รู้กี่คนต่อกี่คน ทุกคนก็พูดและทำแบบคุณนี่แหละค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าผลออกมาเป็นยังไง บางทีเจ้านายของฉันก็หนีไปซะดื้อๆ หรือไม่ก็เรียกรปภ.มาเชิญตัวพวกเธอออกไป พัดคุณทนนิ่งเฉยให้แม่นี่มันมาพูดจาสามหาวกับเจสแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณต้องจัดการแม่นี่ให้เจสนะคะ ไม่อย่างนั้นเจสไม่ยอมจริงๆด้วย ดิฉันชื่อตะวันค่ะ ไม่ใช่แม่นั่นแม่นี่อย่างที่คุณเรียก ถ้าจะพูดกับดิฉัน กรุณาเรียกชื่อดิฉันให้ถูกด้วยนะคะ จะขอบคุณมากเลยค่ะ เมื่อปิยพัฒน์เห็นว่าเรื่องราวมันชักจะไปกันใหญ่ เขาก็เลยตัดปัญหาด้วยการสั่งเลขา ตะวันคุณออกไปก่อน ได้ค่ะเจ้านาย ตะวันยักคิ้วให้เขาก่อนจะเดินออกจากห้องไป คุณมาหาผมวันนี้มีอะไรหรือเปล่ากับเจส เจสจะมาชวนคุณไปงานแฟชั่นโชว์ที่เจสจะต้องไปเดินแบบที่นั่นด้วย ไปนะคะ เจสอยากให้คุณไปเป็นกำลังใจให้เจสหน่อยนะคะ darling หญิงสาวพูดจาออดอ้อนอ่อนหวานกับเขา ตกลงครับ แต่ว่าผมอยู่ไม่นานนะครับ เพราะว่าผมมีนัดกับกวินไว้ตอน3 ทุ่ม ว่าแต่งานเริ่มกี่โมงครับ ประมาณ1 ทุ่มค่ะ แต่เจสจะต้องไปเตรียมตัวแต่งหน้าทำผมตั้งแต่ตอนนี้เลย คุณไปเป็นเพื่อนเจสหน่อยนะคะ ไปค่ะ ไปเดี๋ยวนี้เลย เธอพูดพร้อมกับฉุดเขาเพื่อให้ออกไปพร้อมกัน ชายหนุ่มแอบทำสีหน้าเบื่อหน่าย โดยที่เธอไม่ทันเห็นปิยพัฒน์บอกให้เธอลงไปรอข้างล่างก่อน และเขาจะตามลงไป เจสสิก้าเตือนเขาว่าอย่าให้เธอต้องรอนานนะจ๊ะ ชายหนุ่มรอจนเธอเดินออกไปแล้ว จึงเดินไปยืนหน้าโต๊ะทำงานของเมธาวี คุณนี่แสบจริงๆเลยนะตะวัน เราจะต้องได้เห็นดีกันแน่ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการขัดคำสั่งของผมจะได้รับผลยังไง ฝากบอกคุณวิรยาด้วยว่า ผมออกไปแล้ว และจะไม่กลับเข้ามาอีก มีงานอะไรก็ไปวางไว้บนโต๊ะ พรุ่งนี้ผมจะเข้ามาจัดการเอง เขาพูดพร้อมกับส่งสายตาคาดโทษเธอไว้ในสิ่งที่เธอก่อ ก่อนที่จะเดินจากไป วิรยากลับมาหลังจากนั้นไม่นาน เมธาวีแจ้งให้เธอทราบตามที่เขาสั่งไว้ พร้อมทั้งขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย ปวดหัวและหนาวสั่นราวกับจะเป็นไข้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ